น้ำนี่
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกเนาะพ่อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกเอามาเบิ่งแดงๆทางนี้ขายไปพ่อนี่
ยังครับยัง
อันนี้ว่าเท่าไหร่พ่อ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นนะครับเนาะแม่ลูกบ่
แม่ลูก ต่อได้
โอ้แม่ลูกด้วยครับเนี่ยลูกผู้
แดง
แดงๆราคาเจ็ดหมื่น ลูกตัวที่ไหนล่ะพ่อ
ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่สองในท้องยังว่างอยู่
ยัง
ในท้องยังว่างเอา ความผสมด้วยครับนี่เบิ่งลูกเพิ่นเอาสิวนเบิ่งลูกลูกผู้แดงๆนะครับนี่เนาะ แดงดีแดงคักแดงแน่แหละครับลูกเพิ่นแม่ก็ดีสูงประมาณร้อยห้าสิบบวกได้ครับมันตัวใหญ่ นะครับนี่ลูกก็สิบางร้อยสิบบวกได้ครับนี่ แข้งขาใหญ่ดีบ่มีตำหนิเนาะพ่อ
ปัญหาว่ามีการถกการ
รับประกันเบิด
ประกันเบิด
เอารับประกันทุกอย่าง ราคาเจ็ดสิบห้า
เจ็ดหมื่นซื่อ
โอ้เจ็ดหมื่นซื้อได้ครับนี่แม่ลูกเนาะครับนี่โอ้ยแม่ลูกเจ็ดหมื่นเอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับวันนี้
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แปดสอง
แปดสอง
สี่แปดสี่
สี่แปดสี่นะครับเนาะอยู่อำเภอใดครับพ่อ
อาสามารถ
อาสามารถละเอียดเท่าคือกันเอาโทรมาได้ขอบคุณนะครับผม เอานี่นะครับนี่มีหลากหลายด้วยครับนี่ทีมงานเดียวกันเอาไปต่อนะครับเนาะ มาเบิ่งทางพี่เอามาเบิ่งสายคุณ อันนี้ขายไปครับนี่ว่าท่านขายเนาะว่าไปเท่าไรครับไอ้ สี่สิบแปดเนาะผู้ใดมาเบิ่งงัวขุนนะครับนี่ราคาสี่หมื่นแปดด้วยครับนี่ตัวใหญ่ๆจังสี่อายุเท่าไรล่ะครับไอ้นี่ สิบหกเดือน พอพันก็ได้นะครับนี่เนาะ หน้างามอยู่ครับนี่ เอาเบิ่งนี่ลักษณะนะครับเนาะ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกเลยครับนี่ ให้สะดวกฝากเบอร์โทรป่ะ เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งสามสาม โอ้ศูนย์เก้าเจ็ดสามสาม ศูนย์ศูนย์ หกสามสี่นะครับอยู่อำเภอไหนครับไอ้ เสลภูมินะครับเนาะเอาโอเคขอบคุณหลายครับนี่งัวเพิ่นนี่นะครับบ่รบกวนนะครับงัวอยู่เสลภูมิ นะครับนี่เนาะ ไปไล่เบิ่งทางพี่ต่อ เอาเบิ่งทางพี่แล้วกันสวัสดีครับนี่ห้องเท่าไหร่เนาะครับนี่ ห้องสี่หมื่นเจ็ดนะครับนี่เนาะ แม่ลูกนี่นะครับ แม่ลูกสี่หมื่นเจ็ดลูกแม่นะครับสูงประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบได้ครับแม่เพิ่นนี่เนาะ แม่เครื่องบ่ดำลูกตัวที่ไหนล่ะครับนี่ ลูกตัวที่สองนี่ครับนี่ เอาโทษด้วยครับว่าเอาเบิ้งไทยเพิ่นนะครับนี่เนาะ แม่กับลูก วนเบิ้งอีกด้านหนึ่ง ได้มาโคมเดียวป่ะครับมื้อนี้ สองโคมเอาใหญ่ๆใหญ่ๆเนี่ยมาเท่าไหร่ครับนั่น หกสิบเจ็ดหกหมื่นเจ็ดลูกแดงนั่นมาครับนั่นเอาแม่นี่นะครับผู้ใดมักเบิ้งงัวขาวๆนะครับงัวแม่ขาวเครื่องดำนะครับนี่ งัวขาวโบดเลยครับนี่เนาะ ตัวใหญ่ๆลูกจะออกมานี่แดงเลยนะครับส่วนสูงโดยประมาณนะครับเนาะประมาณเอา ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเนาะ เบื้องด้านหน้าเพิ่นครับนี่ นี่ นั่นนะลูกแดงนะครับลูกจักเดือนแล้วครับลูกเพิ่นนี่ ลูกจักเดือนแล้วครับนี่ สองเดือนสามเดือนนะครับเพิ่นมาเอาแม่นี่ลูกตัวใหญ่ๆแม่ขาวโบดเนาะนะครับเอามาสองคม เอาไอ้ฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้ฝากเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์เก้าห้า สองเก้าเจ็ด ห้าเก้าศูนย์สี่อยู่อำเภอใดครับไอ้ อำเภอกุมภลาไสยกาฬสินธุ์นะครับเนาะเอาโอเคขอบคุณหลายๆผู้ใดมักน้ำเพิ่นโทรมาด่วนเลยครับนี่เนาะ แม่ขาวบดใหญ่ๆครับนี่ลูกออกมานี่แดงเลยครับ โอเคคุณแม่สวัสดีครับ มาเท่าไหร่เนาะแม่นี่ อยากสี่หมื่นเก้านะครับงัวแม่สาวสี่หมื่นเก้านะครับห้องหาหมูป่ะครับนี่ <laughs> สี่หมื่นเก้าได้ครับนี่ส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบบวกร้อยสามสิบได้อยู่ครับนี่ ประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับเนาะสี่หมื่นเก้า อายุจักปีแล้วแม่
อายุก็จะเข้าปีแล้วล่ะ
สี่เข่าปีนะครับ เอาเบื้องด้านหลังนะครับเครื่องดำได้ครับนี่ แข้งขาดีเลยครับหันยางส้นอยู่นะครับเนาะนี่ มีตัวเดียวนี่ป่ะแม่ เอาคุณแม่ฝากเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์แปดแปด เจ็ดแปดแปด อันไหนก็แม่
เก้าห้าเจ็ดศูนย์
เก้าห้าเจ็ดศูนย์นะครับศูนย์แปดแปด เจ็ดแปดแปด เก้าห้าเจ็ดศูนย์อยู่อำเภอใดก็แม่
อาสามารถ
อาจสามารถละเอียดเท่าเนาะโอเคขอบคุณในไลน์ครับผมเอานี่เนาะไปเบิ่งต่ออีกครับ ทางพี่มันหลายแต่ว่ามันทายบ่เบิดนะครับงัวหลายมื้อนี้ ไปเลาะเบิ่งต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวไปถามผู้หน่อยงามๆทางพี่แล้วกันครับผมนี่ อันนี้ของไผเนาะครับนี่